สวัสดีครับสมาชิก MT c มทีเคเบและสวัสดีไปยังคุณผู้ชมท่รับชมผ่านทางช่องไฮสานคุณผู้ชมท่รับชมผ่านทางกลุ่มระบบทีวีดิจิตอลช่อง201และคุณผู้ฟังที่รับฟังพันาสิบห MHz MT Radio ตอนรับเข้าสู่ข่าวรอบมรดสินประจำวันจันทร์ที่18กรกฎาคม2559ถือว่ายังอยู่ในช่วงวันหยุดยาวครับวันนี้ถือเป็นวันที่3ของช่วงวันหยุดยาวจนถึงวันที่20กรกฎาคม2559นี้วันนี้นะครับจะมีบรรยากาศครับก่อนช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาบรรยากาศนะครับก็มีพุทธศาสนิกชนไปทําบุญตามวัดต่างๆไฮไลท์สาคัญจุดสําคัญที่อําเภอสัขันจังหวัดกระ ิคือวัดภูสิงห์ครับซึ่งมีบันไดทั้งสิ้น399ขั้นก็มีพุทธศาสนิกชนนักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสนะครับความสูงชันและก็ถือได้ว่าถ้าใครเดินขึ้นนะครับก็จะเป็นการเหมือนกับเป็นการขึ้นไปเรียกว่าถวายพุทธบูชานะครับแต่ องค์พระผมภูมิปาโลที่อยู่ด้านบนนวัดภูสิงห์เดี๋ยวมีบรรยากาศให้ติดตามกันแต่ว่าเรามาดูที่พยากรณ์อากาศกันก่อนครับกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ลักษณะอากาศประเทศไทยโดยคาดว่ายังมีแนวโน้มจะมีฝนตกครับแต่ว่าปริมาณจะลดน้อยลง เมื่อวันที่18กรกฎาคม2559กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ลักษณะอากาศประเทศไทยยังคงมีแนวโน้มฝนตกลดลงลักษณะสําคัญทางอุตุนิยมวิทยามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กําลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยทาให้ประเทศไทยยังคงมีฝนแต่ปริมาณฝนจะลดลงอย่างต่อเนื่อง ในส่วนพยายกรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา6นาฬิกาวันนี้ถึง6นาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีเมฆเปนน็นส่วนมากประกอบกับฝนฟ้าขนองร้อยละ30ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียง,งรายลำพูนลำปางปากและกำแพงเพชรอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่24-25องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่31-35องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว10-30กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆบางส่วนประกอบกับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสาของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมินครรัชสีมาบุรีรัมย์และอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่24-26องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34-35องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว1 0 3ถกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนจะไปดูบรรยากาศนะครับที่ภูสิงห์ไปดูบรรยากาศในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาครับตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่จังหวัดกระสีนบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักนักท่องเที่ยวครับเดินทางไปทําบุญแล้วก็พากันไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆส่งผลนะครับให้ร้านค้าทั้งจุดบริการนักท่องเที่ยวรวมถึงตามสถานที่ท่องเที่ยวสําคัญของจังหวัดกระสีนก็มีไรายได้เพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้ โดยที่บริเวณร้านอาหารล่องแพ่ชมวิวที่บริเวณสะพานเทพสุดาอําเภอสัตสขันจังหวัดกระสีนพบว่าตลอดทั้งวันมีนักท่องเที่ยวเดินทางมานั่งรับประทานอาหารและล่องแพ่ชมความงดงามของเขื่อนลำปาวและความสวยงามของตัวสะพานเทพสุดาซึ่งถือเป็นสะพานข้ามน้ําจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยทําให้มีบรรดานักท่องเที่ยวมานั่งรับประทานอาหารและก็เพื่อสัมผัสบรรยากาศที่สวยงาม โดยนายสิทธิศักดิ์สีแสงผู้จัดการร้านแพรวรันพรไ,ไ,ดได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าช่วงก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาในพื้นที่ทําให้ธุรกิจล่องแพในพื้นที่ซบเซาไปอย่างมากแต่หลังจากฝนทิ้งช่วงไปก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมารับทานอาหารและล่องแพรในตัวเขื่อนลำปาวอย่างคึกคักและต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงนี้ถือเป็นวันหยุดยาวซึ่งมีวันหยุดติดต่อกันถึง5วันก็ส่งผลดีต่อผู้ประกอบการแพร โดยมีประชาชนจากทั่วสา,าธารทิศเดินทางมารับประทานอาหารและก็มาล่องแพสมวนมากมากซึ่งทางแพรวรันพรเองก็มีการบริการอาหารเครื่องดื่มและก็มีเจ้าหน้าที่นําเรือมาลากแพออกไปชมความสวยงามของเขื่อนลำปาวและสะพานเทพสุดานอกจากนี้ยังมีบริการอาหารสะอาดรสชาติอร่อยไว้บริการตลอดเวลาทําให้ช่วงนี้ถือเป็นโอกาสทองสําหรับผู้ประกอบการล่องแพและผู้ที่จําหน่ายอาหาร เพราะมีประชาชนเดินทางนอกจากจะไปทําบุญแล้วก็แวะมาล่องแพและก็ชมความงามของตัวเขื่อนลำปาวรวมถึงสะพานเทพสุดาถือว่าเป็นช่วงเวลาทองที่สร้างไรายได้ให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารและแพเป็นอย่างมากเป็นช่วงวันหยุดยาวพ่อแม่พี่น้องจากจต่างจังหวัดที่กลับมาเยี่ยมบ้านถือว่ามาพักผ่อนมาทานอาหารนะครับธรรมชาติที่นี่ก็ถือว่าใช้ได้ความสะอาดวิวทิวทัศน์ใช้ได้ครับ เอะมาก ไปกันที่วัดพุทธาวาสภูสิงห์นะครับต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสําคัญถือเป็นไฮไลท์ก็ได้สําหรับนักท่องเที่ยวถ้าช่วงวันหยุดหรือว่าวันสําคัญทางศาสนาก็จะมีนักท่องเที่ยวครับรวมถึงพุทธศาส,สนิกชนขึ้นไปนมัสการพระผมุผมภูมิปาโลครับอยู่ด้านบนของวัดพุทธาวาสภูสิงห์ซึ่งหลายหลายคนนะครับจะมีความเชื่อว่าการเดินจากบันไดขั้นแรกขึ้นไปสู่บันไดขั้นสูงสุดซึ่งมีทั้งหมด399ขั้น ก็เปรียบเสมือนการขึ้นไปถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมถึงในส่วนของพระพรมูม,มิปาโลวันนี้นะครับทีมข่าวรอบมังกระสรินไปเก็บบรรยากาศมาให้ได้ชมกันครับบรรยากาศวันหยุดช่วงวันเข้าพรรษา ในพื้นที่จังหวัดกระสินพบว่าประชาชนต่างพาการเดินทางมาทําบุญตามวัดต่างๆโดยที่วัดพุทธาวาัดภูสิงห์บริเวณเชิงเขาภูสิงห์ตําบลโนนบุรีอําเภอสักขันจังหวัดกระสินพบว่าประชาชนต่างพาการเดินขึ้นบริเวณบันไดาทางขึ้นซึ่งมีจมนวนทั้งสิ้น399าขั้นเพื่อขึ้นไปกราบ ในส,ส่วนของพ,พ,พระพรมภุมิปาโลซึ่งอยู่ด้านบนณวัดพุทธาวาสภูสิงห์และก็จะมีการเดินเวียนเทียนรอบองค์พระพระมภุมิปาโลสําหรับองค์พระพรมภุมิปาโลเป็นพระพุทธรูปประทับนั่งปางมารวิชัยมีพุทธลักษณะสง่างามเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีขนาดหน้าตักกว้าง10.50เมตรสูง17.80เมตร ปริสถานยอดเขาผูสิงมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ346เมตรถือกันว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มีลักษณะสมส่วนและสวยงามที่สุดองค์หนึ่งในประเทศไทยมีพระวรารกายสง่างามพระพักอิ่มเอ,อิบพระเนรท,ทั้งสองสดใสเปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรมอย่างความสบายใจให้แก่ผู้ที่พบเห็นและถือเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้ขึ้นไปกราบไหว้ ทำให้แต่ละวันประชาชนเดินทางมากราบไหว้บูชาจมวนมากและเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจชมธรรมชาติด้านบนยอดเขาภูสิงโดยก็จะมีบรรยากาศร่มรื่นและสามารถมองเห็นทิวทัศน์โดยรอบของอำเภอสะสะขันคือด้านทิศใต้จะมองเห็นในส่วนของภาพอันสวยงามของทะเลสาบเนือเขื่อนลำปาวและสภาพบ้านเรือนประชาชนของเทศบาลตำบลนโนบุรีด้านทิศตะวันออก จะมองเห็นทิวทัศน์งดงามของภูปอภูข้าวและก็ผู่กุ้มข้าวประหนึง่งสวนพฤกษาธรรมชาติที่สร้างไว้อย่างงดงามด้านทิศตะวันตกจะมองเป็นทิวเขาคันโทในเขตอำเภอท่าคันโทที่อยู่ไกลสุดขอบฟ้าและถือเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามที่สุดแห่งหนึง่ง ก็ต้องบอกกล่าวกันนะครับสำหรับใครที่จะไปที่ปัดพุทธาวาสภูสิงห์นะครับก็สามารถที่จะขับรถขึ้นไปได้จากด้านหลังแต่ว่าการขับรถขึ้นไปก็จะต้องเรียกว่าใช้เรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวนะครับที่สําคัญ ต้องกักด้วยว่าจะมีรถสวนลงมาเพราะช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่เป็นวันหยุดยาวก็จะมีประชาชนไปนมัสการพระพรมภมิปาโลครับเพราะว่าทางขึ้นด้านหลังที่สามารถขับรถขึ้นไปได้นั้นจะเป็นทางเดินรถทางเดียวนะครับไม่สามารถสวนกันได้ถ้าจะสวนก็มีจุดบางจุดที่จะพักเป็นไหลให้สามารถหลบรถ เพื่อให้รถที่ขับสวนผ่านไปได้ดังนั้นก็ต้องระวังเป็นพิเศษในการจะขึ้นไปบริเวณทางด้านหลังที่สามารถนํารถส่วนตัวขึ้นไปได้ปทางที่ดีนะครับใครที่สามารถที่จะยังมีกําลังแขนขาแข็งแรงก็ให้เดินขึ้นไปดีกว่าครับบันไดเพียงแค่399ขั้นเท่านั้นเองเดินขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับถือเป็นการวัดใจตัวเองด้วยเหนื่อยก็พักได้บริเวณทางขึ้นบันไดนะครับนี่ก็เป็นในส่วนของอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสําคัญ ของจังหวัดกระสินวัดพุทธาวาสภูสิงขึ้นไปกราบนิมมสการพระผมภูม,มิปาโลเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับเรามีก็อบอกว่าเป็นความเก่งของทีมโปรงลางคานองกระสินเอซตั้งแต่เรียกว่ากลับมาคราวนี้ สมรรถนะค่อนข้างดีครับแล้วก็เอาชนะทุกๆแมตท,ที่เป็นเจ้าบ้านเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทีมต่างถิ่นล่าสุดก็สามารถเอาชนะทีมสีสเกตยูเนเต็ดไปได้นะครับ4ประตูต่อ2ก็เก็บ3แต้มไปได้อีกนี่ก็ถือว่าเป็นความเก่งนะครับแล้วก็ถือเป็นอีก1แรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่อยากจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลด้วยเดี๋ยวมาให้กำลังใจทีมโปงลางขนองกระสิน FC ได้ นอกจากนี้ครับจะพาไปดูทางด้านของชายคุ้มคลั่งครับใช้มีดและขวานทําร้ายพลเมืองดีชาวบ้านต้องช่วยกันควบคุมตัวก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ตํารวจมานําตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักกุ่มถึงคลิปท้ายข่าววันนี้จะพาไปดูภาพเหตุการณ์ที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดบนโรงพักสบพบ้านโปง่งจังหวัดราชบุรีในส่วนของกรณีนะครับร้อยตำรวจเอก ถูกทางด้านของตำรวจครับที่มีปัญหากับเพื่อนตำรวจนายหนึ่งเอาปืนเครื่องไปควงบนโรงพักร้อยตํารวจเอกนายนี้ก็พยายามจะเข้าไปเรียกว่าตําหนิว่าไม่เหมาะสมเพราะว่ามีประชาชนอยู่บนโรงพักปรากฏว่าเกิดมีการผลักกันก็เลยทําให้เจ้าที่ตำรวจที่มีปืนก็ใช้ปืนยิงร้อยตํารวจเอกนายนี้จนเสียชีวิต ล่าสุดก็จับกลุ่มตัวได้แล้วเดี๋ยวมาติดตามภาพที่เกิดขึ้นได้รวมถึงข่าวอื่นๆที่น่าสนใจช่วงนี้พักสักครู่ครับ มาดูข่าวรอบเมืองกระสินในช่วงที่2ไปกันที่ประเด็นเจ้าที่ตำรวจสถานีตำรวจปูทอนเมืองกระสินครับรับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบชายคุ้มคลั่งใช้มีดและขวานทำร้ายประชาชนจนชาวบ้านนะครับต้องมาช่วยกันควบคุมตัวแล้วก็แจ้งเจ้าที่นำตัวมาสงบสติอารมณ์ที่สถานีตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกระสินรับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบชายมีอาการคล้ายคนเมาสุราคุ้มครั่งถือมีดและขวานอยู่ภายในบ้านหลบหมู่13ตำบลหลุบอำเภอเมืองจังหวัดกระสินจึงนำกำลังเข้าตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจหน่วยกู้ชีพหน่วยกู้ภยัยในบริเวณที่เกิดเหตุพบชายคนดังกล่าวสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงขาสั้นโดยมือทั้งสองถือมีดและขวานเดินวนเวียนอยู่บริเวณบ้านเจ้าหน้าที่ จึงทาการเรียกว่าเฝ้าดูสังเกตการครับก่อนที่จะมีในส่วนของผู้ที่เป็นญาตินะครับของผู้ที่คุ้มครั่งให้ข้อมูลว่าผู้ที่คุ้มครั่งคือนายวินิตอายุ39ปีมีอาการคุ้มครั่งอยู่ตลอดเวลาจากนั้นก็เดินหายไปครับผ่านไปสักพักก็พบว่านายวินิตเดินไปซื้อของที่ร้านค้าในหมู่บ้านแล้วก็ได้ถือมีดถือขวานจากนั้นพลเมืองดีก็มีการเข้าไปจับมือนายวินิตนะครับ จึงทาให้นายวินิตเกิดอาการคุ้มคลั่งแล้วก็ชกต่อยกันกับชาวบ้านครับแล้วก็ใช้ขวานฟันที่ไหล่ของชาวบ้านจนบาดเจ็บและเพื่อนบ้านก็ช่วยกันครับไปควบคุมตัวนายวินิตไว้โดยนํามีดและขวานออกไปโดยนายวินิตยังอยู่ในอาการคุ้มครั่งจากการสอบถามบารดาของนายวินิตก็ให้ข้อมูลว่าลูกชายมีอาการป่วยทางจิตซึ่งไปรักษาตัวอยู่ตลอดเวลาครับแต่วันนี้ มีอาการบ่นว่าอยากตายเลยดื่มสุราจนมึนเมาและยังดื่มน้ำยาเช็ดกระจกและกำลังจะไปซื้อ,อยาฆ่า,มาแมลงทำให้มีาการคุ้มครั่งทำร้ายชาวบ้านดังกล่าวซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการควบคุมตัวไปทำการรักษาต่อที่โรงพยาบาลและเพื่อให้สงบสติอารมณ์โดยนำตัวมาสงบสติอารมณ์ที่โรงพักส่วนพลเมืองดีที่เข้าไปห้ามครับรับบาดเจ็บแต่ก็ไม่ติดใจเอาความเนื่องจากเป็นเพื่อนบ้านกันไปทางเจ้าหน้าที่ได้มีการตักเตือนญ,ญาติ ให้ช่วยดูแลนะครับในวินิจไม่ให้เกิดการคุ้มครั่งแบบนี้นะครับเพราะว่าถือเป็นอันตรายและก็เกิดความเสี่ยงต่อประชาชนท่านอื่นได้ มาดูชัยชนะของทีมโปรงลางคานองกระสิน FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมศรีสะเกดยูไนเต็ดในศึกการแข่งขันฟุตบอลเอเอสลีกย v วิชัน2โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งทั้งสองทีมต่างหวังเก็บ3มแต้มในการแข่งขันครั้งนี้และทีมโปรงลางคานองกระสิน FC ก็ไม่ทําให้เรียกว่าเจ้าบ้านแฟนๆผิดหวังแต่อย่างใด ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกระสินทีมโปรงลางขนองกระสินเอฟซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมสีสกเกตยูไนเต็ดในศึกการแข่งขันฟุตบอล AIS League ภูมิภาคดิวิชั่น2โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มเกมครึ่งแรกทั้ง2ทีมต่างผลัดกันเปิดเกมบุกเพื่อหวังทําประตูแต่ไม่เป็นผลจนในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกนัทวุฒิกึ่งพิลาผู้เล่นหมายเลข24ทีมโปงรงลางคานองกระสินเอฟซก็สามารถทําประตูให้ทีมโปงลางคานองกระสินเอฟซีขึ้นนําไปก่อนสกอร์ขยับ1ประตูต่อศูย์หละจากนั้นครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันเริ่มดุเดือดจนนาทีที่55 ตักทิพย์บุญสิริโรจผู้เล่นหมายเลข9ทีมโปงลางคานองกระสินเอฟซก็ทําประตูให้สกอร์ทีมโปรงลางคานองกระสินเอฟซีหนีห่างทีมสีสเกตยูเนเตด United, ออกไป2ประตูต่อศูนย์ต่อมาในนาทีที่71ทีมสีสะเกตยูเนเตด United, ก็สามารถทําประตูตีไข่แตกจากทวัตบุญส้อยผู้เล่นหมายเลข13ส่งผลให้สกอร์ขยับตามมาสีสเกตยู United, เนเตดสกอร์1ประตูต่อ2 จากนั้นนาทีที่74ทีมศิสเกตยูเนเต็ดก็ทำประตูตีเสมอจากลูกยิงฟรีคิกจากทวัตบุญสร้อยผู้เล่นหมายเลข13คนเดิมทีมศิสเกตยูเนเต็ดทำให้สกอร์ขยับมาเสมอกันอยู่ที่2ประตูต่อ2หลังจากนั้นทีมปรงรางคานอนก,กัสินเอฟซปรับแผนการเล่นและเปิดเกมบุกมากขึ้นในนาทีที่76ชิคาลา ทาชิโร่ผู้เล่นหมายเลข29ทีมปรงลางคานองกระสิน FC ก็สามารถทําประตูให้ทีมปรงลางคานองกระสิน FC หนีห่างทีมชีสเกตยูไนเต็ด United, ออกมาเป็น3ประตูต่อ2และในนาทีที่79พยรัตรริติศักผู้เล่นหมายเลข3 7ทีมปรงลางคานองกระสิน FC ก็ทําประตูให้ทีมปงลางคานองกระสิน FC หนีห่างออกมาเป็น4ประตูต่อ2 สรุปผลคะแนนทีมโปรงลางคนองกระสิน f ออยู่อันดับ3แข่ง17ครั้งมี36คะแนนส่วนทีมศรีสะเกดยูเนเต็ดอยู่อันดับ10แข่ง17ครั้งมี21คะแนนโดยนัดต่อไปทีมโปรงลางคนองกระสิน f อจะไปเยือนทีมอุดรธานี FC ที่จังหวัดอุดรธานีโดยแฟนบอลก็สามารถส่งแรงใจไปเชียร์และสามารถเดินทางไปเชียร์ทีมโปรงลางคนองกระสิน f อที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อที่จะหวังเก็บสามแต้มกลับบ้านให้ได้มาดูคลิปท้ายข่าวครับเป็นนาทีชีวิตที่มีจ่าสิบตำรวจนายหนึ่งมีปัญหากับเพื่อนตำรวจในโรงพักก่อนหน้านี้มีข้อมูลเปิดเผยม,มาว่ามีการแชทไลน์กลุ่มของตำรวจสพนี้ และก็ใช้คําพูดไม่ค่อยสุภาพและก็มีการโต้คารมกับเพื่อนตํารวจนายหนึ่งเกี่ยวกับน้อยอกน้อยใจที่นายที่เป็นผู้บังคับบัญชาเปลี่ยนตัวไม่ให้เป็นคนขับรถก็เลยไปทะเลาะกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นตํารวจเช่นเดียวกันและก็มีวิวาทะกันผ่านทางหลายกรุปแต่จากนั้นจากสิบตำรวจนายนี้ก็นำปืน พยายามจะไปเคลียร์กับเพื่อนตำรวจที่มีปากเสียงกันไปหาที่บ้านแต่ไม่พบก็เลยควงปืนขึ้นมาที่โรงพักสอพอบ้านโปง่งจังหวัดราชบุรีจนทำให้ร้อยตํารวจเอกนะครับนายหนึ่งคือร้อยตํารวจเอกสายันไชยโชคครับรองสารวัตรตราจรสอพอบ้านโปง่งเห็นแล้วก็เข้ามา ตำนิว่าไม่เหมาะสมเพราะมีประชาชนขึ้นมาบนโรงพักเป็นจำนวนมากหลังจากนั้นภาพที่ปรากฏในกล้องนะครับดูเหมือนว่าร้อยตำรวจเอกสายันก็จะเข้าไปเหมือนกับว่าไปจับปืนนะครับของจ่าสิบตำรวจนายนี้ปรากฏว่าเกิดการผลักกันขึ้นครับจนทำให้ร้อยตำรวจเอกสายันล้มลงและก็เป็นภาพที่ตามมาคือสิบตำรวจนายนี้นะครับจ่าสิบตำรวจก็ใช้ปืนครับ ยิงเข้าไปที่ร้อยตำรวจเอกสายันถึง4นัดบาดเจ็บสาหัสและในที่สุดก็เสียชีวิตหลังจากนั้นครับในส่วนของจากสิบตำรวจทีรพง์ผู้ก่อเหตุนะครับก็ได้หลบหนีไปและล่าสุดก็ถูกควบคุมตัวได้แล้วเมื่อเวลา22.50บนาทีครับ เมื่อวันที่16กรกฎาคม2559เกิดเหตุตำรวจยิงกันบนสถานีตำรวจภูธรอ,อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีโดยมีผู้บาดเจ็บคือรถตำรวจเอกสายันชัยโชครองสารวัตรจราจรสอพอบ้านโป่งถูกยิงบริเวณหน้าอกและลำตัว4นัดอาการสาหัสก่อนที่จะเสียชีวิตหลังนำตัวส่งโรงพยาบาลในขณะที่ผู้ก่อเหตุคือจ่าสิบตำรวจธีรพงษ์โพทองผบอมู่งานตราจรสอพอบ้านโป่งได้หลบหนีไป จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบทรัพย์สินต่างๆบนโรงพักถูกยิงรับความเสียหายบานกระจกแตกกระจายเต็มพื้นทั้งยังพบปลอกกระสุนปืนขนาด9มิมตรตกอยู่6ปลอกมีหัวกระสุนขนาดเดียวกัน3หัวทางนี้สาเหตุเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุในส่วนของผู้เสียชีวิตกลับมาจากตั้งด่านตรวจความสงบเรียบร้อย โดยรับแจ้งว่าจ่าสิบตำํำรวจธีรพงศ์ทะอยิะวาดกับเพื่อนตํำรวจและถือปืนขึ้นมาบุนโรงพักจึงเรียกมาเพื่อตักเตือนแต่เนื่องจากจ่าสิบตำรวจธีรพงศ์อยู่ในอารมณ์โกรธจึงก่อเหตุกระดํายิงใส่ผู้เสียชีวิตแล้วก็ไปเรียกรถจักรยานยนต์รับจ้างหลบหนีไปขณะที่ล่าสุดครับ ในวันที่17กรกฎาคมที่ผ่านมามีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถรวบตัวจาก10ตำรวจธีรพงศ์ผู้ก่อเหตุดังกล่าวได้แล้วในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมควบคุมตัวมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปมาดูอีกหนึ่งคลิปก็เป็นนาทีชีวิตของคุณหมอนะครับอยู่ในโรงพยาบาลแท้ๆกำลังเรียกว่า จดเรื่องราวของทะเบียนประวัติและก็การรักษาของคนไข้อยู่ปรากฏว่ามีคนไข้ชายรายหนึ่งเป็นโรคพิษสุลาเรือรังและก็เกิดอาการคุ้มครั่งทางพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ก็มีการนำตัวไปนอนบนเตียงคนไข้และก็ใช้ผ้ามัดบริเวณแขนปรากฏว่าชายรายนี้สามารถที่จะเรียกว่าปลดพัฒนาการตัวเองออกมาจากเตียงคนไข้ได้แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เอาผ้ามารัดที่คอคุณหมอรายนี้ แต่โชคดีนะครับคุณหมอก็สามารถที่จะเอาตัวรอดออกมาได้และก็มีทั้งพยาบาลเจ้าหน้าที่เข้ามาแยกชายที่ก่อเหตุออกไปได้เมื่อวันที่15กรกฎาคม2559 เฟซบุ e ๊กเพจ ERSI r, S r I, เปิดเผยคลิปวิดีโอความยาว1นาที14วินาทีซึ่งเป็นภาพที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดไปในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งภาพีปรากฏเป็นภาพแพทย์หนุ่มรายหนึ่งกำลังยืนเขียนใบคำสั่งการรักษาส่วนด้านหลังมีเตียงผู้ป่วยเรียงรายอยู่แต่แล้วจูๆ่ๆเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อผู้ป่วยที่กำลังมืนเมารายหนึ่งทราบว่ามีอาการพิสุลาเลือรังและก็ถูกนำตัวมามัดผูกติดกับเตียงเพื่อสงบสีอารมณ์เกิดปลดพันธนาการที่ถูกมัดออกจากเตียงได้แล้วก็ลุงจากเตียงพร้อมใช้ผ้าห่มเข้ามารัดคอแพทย์หนุ่มจากด้านหลังหลังจากเกิดเหตุชุดมุลนพยาบาลและเจ้าหน้าที่รายอื่นในห้องฉุกเฉินต่างพากันเข้ามาแยก คนไข้ออกจากแพทย์หนุ่มกระทั่งสามารถควบคุมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ก่อนจะช่วยกันนําคนไข้รายดังกล่าวกลับมานอนที่เตียงอีกครั้งล่าสุดเมื่อวันที่17พฤศจิกายม2559เพจ ERSI r ก็อัปเดตข่าวล่าสุดจาก Facebook ของแพทย์หนุ่มผู้โชคร้ายแต่ก็มีความโชคดีอยู่โดยบอกว่าตอนนี้ปลอดภัยดีมีเพียงรอยช้ำที่คอไม่มากนักพร้อมขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ขอบคุณข้อมูลจากยูไล์คลิปเด็ด u u u e e o o m f c e e o o o k o o ติดตามคลิปท้ายข่าวทุกวันที่ช่อง4ข่าวรอบเมืองกระสิน MT Cable TV ทั้งหมดนี้คือการรายงานข่าวรอบมกระสินประจำวันจันทร์ที่18กรกฎาคม2559คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวรอบมระสินได้ทุกวันอาอกาศให้ชมกันในเวลา20นาฬิกาอากาศซ้ำวันถัดไปในเวลา1นาฬิกา5นาฬิก9นาฬิกา13นาฬิกาและ17นาฬิกาทางช่อง4 MT Cable TV หลกักมนตรพุทธสุภาษิตเช่นเคยนักติีปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ให้เกียรติดตามรับชมกลับมาติดตามข่าวรอบเมืองกระสินได้ใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ทีมข่าวทุกคนขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ